อุปกรณ์พยุงคอแบบเจาะคอ ชนิด Philadelphia Collar เป็นอุปกรณ์พยุงคอตั้งแต่กระดูกสันหลังระดับคอส่วนต้น จนถึงระดับอกส่วนต้น ใช้จำกัดการเคลื่อนไหวส่วนคอ ในทิศทางก้ม เงย เอียง และหันลำคอ ข้อบ่งชี้ในการใช้ คือ หนึ่ง มีความไม่มั่นคงของกระดูกสันหลังส่วนคอ สอง ใช้ในระยะหลังการผ่าตัดกระดูกสันหลังส่วนคอ และ สาม ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ผู้กระทำการรักษา
อุปกรณ์พยุงคอแบบ Philadelphia Collar นะคะ มีส่วนประกอบทั้งหมด สอง ส่วนประกอบหลักๆค่ะ ก็คือโฟมแข็งบริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็โฟมแข็งบริเวณด้านหลัง โดยทั้งสองส่วนเนี่ยจะถูกยึดติดกันด้วยสายรัดนะคะ บริเวณด้านข้างค่ะ จากบริเวณด้านหน้า ของตัวอุปกรณ์พยุงคอนะคะ จะมีช่องระบายอากาศ ที่สามารถเห็นได้ชัดนะคะ อยู่ใต้ส่วนรองรับคางค่ะ และจากด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นส่วนของแกนแนวยาวที่ตรงกับแนวกระดูกสันหลังส่วนคอค่ะ ถ้ามองจากด้านข้างเนี่ย ก็จะเห็นว่าตัวอุปกรณ์พยุงคอนะคะ จะอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมระหว่างคางและท้ายทอยค่ะ แล้วก็จะสังเกตเห็นสายรัดที่ยึดระหว่างอุปกรณ์ ตัวส่วนหน้านะคะ และอุปกรณ์ส่วนหลัง ทั้งสองชิ้นได้อย่างชัดเจนค่ะ
สำหรับการวัดขนาดที่เหมาะสมนะคะ ความสูงของเฝือกวัดจากคางลงถึงรอยเว้าด้านบนของกระดูกสันอก หรือ sternal notch ขนาดของเฝือกวัดจากความยาวรอบคอของลำคอค่ะ
วิธีใส่อุปกรณ์ ให้ใส่ขณะผู้ป่วยนอนหงาย จากนั้นเลื่อนหมอนให้เกิดช่องว่างระหว่างคอ สอดโฟมส่วนหลังไปตามช่องว่างใต้ลำคอ และนำโฟมส่วนหน้ามาประกบ โดยให้ด้านโค้งเว้ารับกับส่วนคาง สังเกตได้จากตัวอักษรชี้ขึ้น จากนั้นติดสายรัดทั้งสองข้าง ให้ผู้ป่วยรู้สึกกระชับ
ขั้นตอนการถอดอุปกรณ์ ให้ถอดอุปกรณ์ในท่านอนหงาย จากนั้นปลดสายรัดออก เริ่มจากการถอดโฟมส่วนหน้า จากนั้นถอดโฟมส่วนหลังออกทางช่องว่างระหว่างคอ
วิธีการสังเกตหลังจากใส่เสร็จแล้ว ตรวจสอบแนวกลางของเฝือกอยู่ตรงกลางลำตัวหรือไม่ โดยสังเกตจากปุ่มยึดโฟมด้านนอกบริเวณใต้คางและหน้าอก ต้องอยู่ในแนวเดียวกันกับสันจมูก และตรวจสอบความกระชับ โดยผู้ตรวจจะต้องมองไม่เห็นปุ่มยึดโฟมด้านในใต้คาง